สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดคุณคมสันเจได้มีการโพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก โดยมีใจความว่า อีกแล้วมีหลักฐานช่วยจำเลยหลุดคดีได้ใครเชื่อก็ออกลูกเป็นจุดๆๆนายตอเต่าดิ้นเป็นสุนัขถูกน้ำร้อนลวกเพราะโดน เอฟ ซี และยูทูบเบอร์สายอวยจำเลยรุมด่ายับ เมื่อคืนบักแต่ผู้หิวยอดวิวเลยไลฟ์สดมามุกเดิม คือครอบครัวตัวเองช่วยจำเลยได้ เรื่องบางเรื่อง เรื่องบางอย่างคนในครอบครัวของเขา รู้ว่าอะไรเป็นอะไร ก็แค่ยังไม่ได้ไปขึ้นศาล วันนั้นเขามาวัด จี พี เอส ใครอยู่ตรงไหนตายายอยู่ที่ไหน ยังไม่ถึงตรงนั้น ถ้าคุณเก่งคุณคิดว่า คุณมีอำนาจล้นเหลือช่วยลุงได้ช่วยป้าได้ พวกผมจะถอย เรื่องของเรื่องมันมีอยู่นิดเดียวว่าผมทำคอนเทนต์กับลุงแล้วคุณเป็นใครคุณมาทีหลังมาทำคอนเทนต์นี้ แล้วคุณมาจั่วให้ผมขอโทษเรื่องอะไร แล้วที่สำคัญผมก็มีอะไรดีไม่งั้นผมไม่ออกมาพูดอะไรหรอก ผมมีคลิปเสียงตั้งแต่วันที่สิบถึงสิบเอ็ด ใครโทรมาบนภูเขา ผมมีข้อมูลมีคลิปเสียงมีอะไรเยอะแยะมากมายที่ผมจะไปสู้คดีเพื่อให้คนหนึ่งหลุด ผมไม่ใช่จะอะไรกับ เอฟ ซี นะ ถ้า เอฟ ซี เข้าใจผมแต่ถ้าเป็น เอฟ ซี ปลอมผมก็ไม่สนใจ ผมจะบอกว่าวันที่วัด จี พี เอส มีใครอยู่ตรงนั้นบ้าง ผมถามทนายที่ดูแลคดีนี้ด้วยว่าคุณเอาอะไร เอาหลักฐานเอาพยานอะไรไปชนะเขา ผมจะบอกให้นะ คนที่จะทำให้คนคนหนึ่งรอดพ้นจากคดี เขาคนนั้นเป็นใครคุณก็ยังไม่รู้เลย ใครจะเลิกติดตามผมผมไม่สน แต่ผมถามใครกันแน่จะทำให้ลุงรอดพ้นจากคดี ไปถามทนายเลยผมจะบอกให้ว่า วันที่เจอศพน้องใครโทรมาใครโทรลงมาหาแม่ผมใครที่บันทึกเสียงนั้นไว้ ทนายยังไม่ได้คลิปเสียงนี้ด้วยซ้ำ ผมจะบอกให้ คลิปเสียงมันอยู่กับผม ใครโทรลงมา และวันที่วัด จี พี เอส วันที่น้องหาย ใครอยู่ในเหตุการณ์ ยังไม่มีใครรู้จัก กี่ครั้ง กี่หนแล้ว ที่นายคนนี้ ใช้มุกแบบนี้มาหากินกับยอดวิว ใช้มุกแบบนี้สร้างภาพ ให้ดูดีขึ้น เวลาที่ตัวเองนั้นเพลี่ยงพล้ำ ผมบอกได้เลย ความคิดของคนคนนี้น่ากลัวมาก ทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองนั้น รอด นกสองหัว ลิ้นสองแฉก ยังต้องยอมแพ้มัน รบกวนเพื่อนๆด้วยครับ ใครจำพฤติกรรมลวงโลกของนายนี่ได้ เอามาเม้นกันครับ สังคมจะได้รับรู้และเลิกเชื่อคนแบบนี้ เรื่องที่ผมจำได้แม่น คือแผ่นซีดี ของขวัญชิ้นโบแดงให้กับจำเลย ฮือฮามาก แต่สุดท้ายมุกเป๊ก คอนเทนต์แผ่นซีดี บักปอบหิวยอดวิว ได้ยอดวิวถล่มทลายเลย อุบาทสิ้นดี หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า ความเสื่อมเริ่มคลานเข้ามา มนต์เสน่ห์เท้าทำเงิน เริ่มถดถอย ฮ่าฮ่าฮ่า นายต่อเต่า กูรอดูซีดีโป๊เปิดสักทีสิวะมึง บอกว่ามี มันจะเป็นพยานในชั้นศาลเพื่อช่วยผู้ต้องหาทั้งสอง คุณคมสันได้ตอบกับความคิดเห็นนี้ว่า ใช่ครับ ทั้งที่จริงๆ ที่มันอยู่ฝั่งผู้สูญเสีย มันคือคนปล่อยข้อมูลของจำเลยออกมาเอง หลายประเด็นมาก เลวร้ายครับ คนคนนี้ ตัวเสียมของจริง มันเป็นพยาน ถ้าไม่เป็นพยานคงโดนไอ้นั่นกระทืบไปแล้ว ไอ้นี่มันพูดเพ้อเจ้อค่ะ เวลาที่มันไลฟ์สดพูดวกไปวนมา หาเนื้อความไม่ได้ ได้แต่น้ำเนื้อไม่ได้ค่ะ แต่โคตรเกลียดมันเลย ผู้ชายอะไรไม่เมนเลย เห่าอะไรเยอะแยะ หอนเรียกงู หรือมีแล้วเก็บไว้ ระวังตำรวจจะเชิญไปสวมสร้อยข้อมือ ข้อเท้า และเอว พร้อมสายจูงหน้าหล่อน หาตะกอมาครอบปากไว้รอ เศษกระดูกที่จำเลยผัวเมียโยนให้เหอะนะ ทำดีได้ดี แต่ชีวิตจะมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ทำชั่วได้ชั่ว ชีวิตจะมีแต่สิ่งเลวร้าย มีแต่ความวิบัติฉิบหาย ล่มจม ทุกกายทุกใจ เข้ามาในชีวิตและครอบครัว แล้วแต่ใครจะเลือก หลักฐานเยอะจังนะ แต่ไหนบอกว่าวันเกิดเหตุไม่ได้อยู่บ้านไง และตาชอช้างกับเมียก็บอกว่าตอนจับ จี พี เอส ยังอยู่ด้วยกันอยู่เลย แล้วจะ ทำตอนไหน แล้วตอนที่น้องหายทำไม น้องสดิ้งวิ่งไปบอกเต็นที่บ้านได้ล่ะ แล้วยังโทรบอกแม่น้องที่สวนยางอยู่เลย และตาชอช้างก็ยังอยู่ที่นาอยู่เลย แสดงว่าพลแตนลงมาก่อนแน่นอน จำคลิปที่มันบอกว่าคนร้ายกลัวเสียงฮอได้ไหม เหมเหม ไอ้แหลต่อลวงโลกมึงรู้ใจคนร้ายขนาดนั้นเชียวหรือวะ หรือหรือจริงๆมึงเป็นคนบงการเรื่องทุกอย่าง คุณคมสันเจได้ตอบกับความคิดเห็นนี้ว่า ผมว่ามันจอมบงการครับไอ้นี่ตัวสร้างคอนเทนต์ ไม่แปลกใจเลยที่คนรุมด่าตอนแรกๆ ไอ้แหลต่อลวงโลกพอๆกับพี่เขยมันฮ่าฮ่าฮ่า ไปเป็นพยานเท็จจะพูดอะไรก็พูดไป จะสู้หลักฐานของเจ้าหน้าที่ที่มีได้หรือไม่และอยู่ที่ศาลจะเชื่อพวกมึงไหม ก่อนจะให้ปากคำในชั้นศาลพวกมึงก็ต้องสาบานสาธุสาธุ ขอให้คำสาบานในศาลที่พวกมึงสาบานเป็นความจริงขอให้ได้ให้โดนตามคำสาบาน จะยังไงก็อยู่ฝ่ายแม่น้องกับพ่อน้องและก็เชื่อมั่นในการทำงานของท่านผบ.ตร.และท่านอัยการค่ะ บักตอแหลบักแถสองร้อย สงสัยว่ามันมีปัญหาทางจิต อ้าวจำเลยอวยนางหน่อยนะคะ น่าจะได้บานเท่ากระดงก็ทีนี้แหละ เงินเงินเงินหิวหิวหิวอยากมีพื้นที่ที่ดีๆกับครอบครัวจำเลย ซี อี โอ คนดังระดับโลกกับเขาก็ต้องโชว์ไม้เด็ดทุกทางเพื่อเอาใจกันหน่อย ไม่งั้นเดี๋ยวจำเลยไม่นับญาตินะจ๊ะ ถ้าฟังที่มันพูดโดยสรุปแล้วแสดงว่ามันเป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นพยานให้กับผู้ต้องหาใช่ไหมคะ หน้าตาก็โคตรจะทุเรศแถมสันดานยังเลวแล้วความดีของแก อยู่ที่ไหนวะไอ้หน้าหนูผีพันปี ไหนว่าวันที่สิบเอ็ดมันไม่ได้อยู่ในพื้นที่ไม่ใช่หรือครับ มันไปที่ไหนสักแห่งนี่แหละผมก็จำไม่ได้และมันจะเป็นพยานได้ยังไงงืดงืดงืด ตลกโจ๊กสี่โกคณะเถียงนาเผลอรำพัน วันที่สิบเอ็ดมันไปสกล มันไม่รู้เรื่องหาเหวอะไรเลยถ้าแกรู้เรื่องมาจากคนอื่นนั่นแกก็เป็นพยานไม่ได้แล้ว โคตรเกลียดพอๆกับไอ้พวย ไอ้แต่แต่สันดานชั่ว พวกลวงโลกถุยขี้เดียดคัก